สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาพระปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขานะคะ พระปิดตาแร่บางไผ่สวยๆเลยค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะเหรียญเก่าๆสวยๆอย่างนี้อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะ มาคู่อย่างนี้อันนี้ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่นะคะ หลวงปู่สุขอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะหลวงปู่สุข700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขา เหรียญหลวงพ่อเดิมนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา สภาพเริ่มเก่าอย่างนี้นะคะ พี่ขา หนูขอไว้ที่700 บาทเลยค่ะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมไหมคะพี่ หลวงพ่อเดิมนั่งบนหลังช้าง อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนั่งบนหลังช้างนะคะ พี่ขา ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะ พี่ขา รูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขา สวยมากเลยค่ะ พี่สวยงามตามากเลยค่ะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ สวยมากเลยค่ะ พี่ขาพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะ พี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขาเริ่มกระเช้าอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเริ่มกระเช้าอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้เริ่มโบราณอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลิงจับหลักนะคะ พี่ขาลิงจับหลักอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่นะคะ เป็นลิงจับหลักนะคะ พี่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะ หลวงปู่ใจวัดเสด็จค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ พี่ขาเป็นพระสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาสมเด็จแหวกม่านนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปะ เป็นเนื้อโลหะไหมคะพี่เห็นมันหนักๆนะคะ เห็นหนักๆค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระสมเด็จเก่าๆนะคะ พี่ขาเป็นพระสมเด็จเก่าๆสวยๆอย่างนี้ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาสมเด็จอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะสมเด็จเก่าๆสวยๆอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาจะมีรอยจานไว้นะคะพี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะอันนี้องค์ที่1นะคะพี่ขาส่วนอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่2ค่ะพี่ขาได้มา2องค์คู่กันเลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่2หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนจะปิดก็บอกได้นะคะพี่ขาองค์ที่1หรือองค์ที่2ค่ะพี่ขาอันนี้องค์ที่2นะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญตะไคร่ค่ะพี่ขาไอ้นี้เป็นเหรียญตะไคร่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขาเริ่มพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะจะเขียนว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะพี่ขาบูชาได้นะคะพี่ขาเนี่ยค่ะพร้อมมีห่วงให้ใส่แล้วค่ะพี่ขาพี่แค่มีสร้อยก็ใส่ได้นะคะพี่ขานะคะ เหรียญไอ้ไข่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะ700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้เป็น พระลีลาเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพระลีลาค่ะ ไม่ใช่พระลีลาใช่ไหม ไม่ใช่พระลีลาพระศิวลีค่ะพี่พูดผิดขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะเป็นพระศิวลีเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ได้มาสภาพนี้เริ่มอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาท 700 บาทค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาได้มาสภาพอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ชัดไหมคะเนี่ยค่ะขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อกระไหลทองอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อกระไหลทองอันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนอันนี้เป็นลูกอะไรไม่รู้ค่ะพี่ขาด้านในจะมีกระดิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจะมีกระดิ่งอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ขาเป็นลูกอะไรไม่ทราบค่ะเขย่าแล้วดังนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เนี่ยค่ะ600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เนี่ยค่ะส่วนอันนี้เป็นกะลาแกะลาหูนะคะพี่ขากะลาแกะลาหูอันนี้ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะกะลาแกะลาหูอมจันทร์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขา อันนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาพระปิดตาหลังแบบอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจัดวัดบางกระเบานะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเหรียญกลมหลวงพ่อจัดวัดบางกระเบาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะเหรียญกลมหลวงพ่อจัดวัดบางกระเบาค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ด้านหลังจะมีอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนไหมคะพี่ใช่เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนไหมคะถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จเก่าๆสมเด็จเก่าๆจากลวดโบราณอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นขุนแผนนะคะพี่ใช่ไหมขุนแผนหลวงปู่ทิมไหมคะพี่ขาข้างหลังข้างใต้จะเป็นหัวกะโหลกนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะถ้าหนูพูดผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขาเพราะไม่ค่อยรู้ที่เท่าไหร่ค่ะองค์นี้ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะส่วนอันนี้เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยพร้อมเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาอันนี้เหรียญอันนี้ภาพถ่ายอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทด้านหลังเหรียญจะเป็นหลังหนุมานนะคะพี่หลังเหรียญหลวงพ่อกวยจะเป็นหลังหนุมานนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนอันนี้คือพี่หลวงพ่อสวัย หลวงพ่อสวัยค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอเปิดไว้ที่ 1,000 บาทขอคนที่รับได้นะคะพี่ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้หนูมาลดให้แล้วค่ะพอดีหนูทำร่วงค่ะพี่ขาอันนี้หนูทำร่วงนะคะพี่เนี่ยค่ะ ทำร่วงค่ะถ้าขอคนที่รับได้นะคะพี่ขาถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอค่ะเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทขอย้ำนะคะว่ามีตำหนิและขอคนที่รับได้นะคะพี่ขาถ้ารับไม่ได้ก็เลื่อนผ่านไม่เป็นไรนะคะพี่ไม่ว่ากันค่ะพี่ขาแต่หนูมาเปิดให้เผื่อคนที่ว่าจะเช่าบูชาอะไรอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขาจะมีตำหนิอยู่ตรงปลายนิดเดียวเองค่ะพี่หนูทำร่วงเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ หนูทำร่วงค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนอันนี้เป็น สายคาดเอวหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาสายคาดเอวหลวงปู่บุญอันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่นะคะอันนี้จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาสายคาดเอวหลวงปู่บุญค่ะพี่ดูความกรอบพี่ดูเชือกเนี่ยเชือกหรือว่าอะไรทำไมมันโหแข็งเลยนะ เนี่ยค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นสายคาดเอวของหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาจะมีตะกรุดด้วยนะคะพี่จะมีตะกรุดอยู่ด้วยค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่ขาหนูก็ได้มาสภาพนี้หนูก็ขายสภาพนี้นะคะพี่ขาหนูได้มาสภาพนี้หนูก็ขายตามสภาพเลยค่ะพี่ขานะคะพี่ดูความเก่านะคะพี่ขานะคะพี่ดูความเก่ามันจะเป็นสายอย่างนี้นะคะพี่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นสายอย่างนี้ไอ้นี่ก็ใส่อย่างนี้ไหม หนูเดาดูนะเดาดูเดาผิดเดาถูกไม่เป็นไรเอ๊ะใช่ไหม ไม่ได้ใส่ไม่ได้หรือว่าไม่รู้หนูก็ไม่รู้ค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นสายคาดเอวของหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาสายคาดเอวหลวงปู่บุญค่ะพี่ขาวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ขา พี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือแคปรูปมาไม่แม่ค้าภาพไม่ชัดเลย ขอภาพเพิ่มเติมได้ไหมเอาได้ค่ะพี่ขาถ้าแม่ค้าอยู่ใกล้พระ แม่ค้าก็ถ่ายให้นะคะ พี่ขาแต่ถ้าแม่ค้าออกไปทำธุระก็รอหน่อยนะคะ พี่เดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูนะคะ สนใจยังไงก็ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขาถ้าโทรไม่ติดถ้า add ไลน์ไม่ขึ้นก็โทรกันเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ พี่ขานะคะ ส่วนองค์นี้นะคะ พี่ขาอันนี้สายคาดเอวปู่บุญนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะ พี่ 1,300 บาทปลายทางบอกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระพุทธนะคะ พี่ขาเจ้าของบอกว่าเป็นทำมาจากบุเงินนะคะ พี่ขาทำมาจากบุเงินนะคะ พี่ขา EP นี้หนูขอแค่ 1,200 บาทพอค่ะเนี่ยค่ะ เป็นพระพุทธเขาบอกว่าทำมาจากบุเงินนะคะ พี่ขาหนูเองก็ไม่รู้หรอกค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,200 บาทนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะ พี่ขาปลายทางบอกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาหลวงปู่ทิมเจ้าของเก่าบอกว่าทำกับมาจากเทียนค่ะพี่ขาเบามากเลยค่ะ พี่เขาบอกว่าทำมาจากเทียนนะคะ พี่ขานะคะพศ2อะไรไม่รู้2517ไหมคะเนี่ยค่ะ พี่ขาเขาบอกว่าทำมาจากเทียนนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ 900 บาทพอค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่ทิมอันนี้หนูขอไว้ที่ 900 บาทนะคะ พี่ขา 900 บาทปลายทางบอกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอันนี้หนูขอไว้ที่ 700 บาทนะคะ พี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี้หนูขอไว้ที่ 700 บาทนะคะ พี่ขา 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะนะคะ 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะ โอเคนะคะ พี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ